ปิ้งปลาไหลครับ อืม หอมๆครับกับตำบักหุ่งครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ผมมายาม ตุ่มปลาไหลครับก็พอ นี่แหละสาน้องนี่แหละ สองหลังครับ โอ้นี่ นี่หลังหนึ่งอยู่นี่ครับ อีกหลังหนึ่งอยู่อยู่ใส่มุมปุ่นบ่ปุ่น แต่บอกบอกให้ยามขอยสิเทิงบ่ล่ะนี่ เดี๋ยวยังสิยื้อถึงใหม่บัด โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมวางโทรศัพท์แป๊บหนึ่งครับผมก้มลงไปยื้อเอาก่อน ดิ้นดิล่ะ มีบ่ล่ะ มิดอิ่มซิม บ่มีหยังมีแต่กุ้ง มีแต่กุ้งเข้าไป
บ่ได้มาเนาะเป็นสอบ เออผู้หยังสิบ่มีออก กระโดดขึ้น
มันหลุนหลังสองครับสิมีจักแต้มอยู่บ่ พอใช้เหงื่อหยังคือมีไข่ไก่นำอยู่ในหั่น
เออ ไข่ไก่ ไข่หักกับ หัวหอย
กับหอยเชอรี่ทุบบ่ พอใส่ไข่เข้าไปนำ มีแต่กุ้ง
นี่ตัวหนึ่งไว้ไหน
โอ้ดิ้นบุบอบเอ้ยสีนี่แม่ตังเนาะโอ้
ใส่พิษทายอยู่เครื่องบ่ได้ใส่ มันบ่ได้ใส่นี่
โอ้มื้อแลงก็สิใส่น้องเก่านี่บ่ ใหญ่บ่ มาลุ้นเบิ่งครับสิใหญ่บ่ ดึงขึ้นมันดังปูกนี่สิแน่นอนจะคือเนาะ โอ้อันนี้มันยังดึงขึ้นมิดอิมซิมอยู่โอ้แต่ไหนครับ ใส่ไข่ห่างๆ บ่ตายบ่งวดนี้ งวดก่อนคือตายเหรอเนาะ อันรอบก่อนนี่ตายเนาะ
มันนั่น หายใจบ่ได้
อู้สองพุ่นตัวนี้โอ้สองหลังสองตัวอยู่พี่น้อง ตอนมาอยู่เขาอยู่หลังเดียวกันเบิดโอ้อย่าลงหลืบเด้
ขุดเอาเด่น
จับแม่พ่อจับแม่ อ๋อถือว่าหมานอยู่ดอก หลืบแข็งๆเนี่ยหาแนวว่าขุดเอาเลยติ
น้อย หนักอีลอยไปแล้วถือเสียมลงมา โย่
นั่นลงแล้วพอลงแล้วต้นนั้นลงแล้ว
น่ะน่ะมันจะงัดเอาดีบ่
อ้าวสองแต้มครับพี่น้องครับคลิปนี้ คลิปสั้นๆแต่ว่ากับหมานอยู่ครับขอบคุณหลายๆครับเข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีครับ เกือบได้ขุด เกือบได้ขุด
คือไข่ หัวหอยกันมาเขาเด้อ พอว่างนั่นไปเสียละบัด
เนี่ยขัด
อืม ไปทั้งปีหรอกว่าง ใส่แมวทั้งนี้สักคนหรอกเว้ยวะ
เอาบัวไปลาบครับ
มันเป็นดินเป็นแกนแนวใดบุญ เอามันยังสีได้หมกหอย
ยามตุ่มแล้วก็ใส่หาหาบัวเมื่อหลับ พอเลี้ยวเขาเที่ยงอยู่เด้ครับพอเลี้ยวเขาเที่ยงอยู่เด้ ปิ้งปลาไหลครับ อืม หอมๆครับกับตำบักฮุงครับบักฮุงตำแล้วแล้วเหลือแต่ รอแต่กินนี่แหละครับ มาเด้อพี่น้องมาเด้อครับมาเด้อมากินปิ้งปลาไหลน้ำกันครับ